สบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเป็นภาพบรรยากาศขอขมาลาโทษแม่เพิ่นเพราะว่าเฮากลับมาบ้านมาเฮ็ดมาทำบุญร้อยวันให้พ่อเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิได้เดินทางไปทำงานอยู่กทมอยู่กรุงเทพมหานครคือเก่าก่อนสิกลับก็เลยถือโอกาสแต่งขันธ์ห้าขอขมาลาโทษแม่เพิ่นอีกอย่างญาติพี่น้องก็มาคบหน้าคบตาพร้อมหน้าพร้อมตากันว่าซั่นซะพี่น้องก็เลยถือโอกาสแต่งขันธ์ห้าขอขมาลาโทษแม่เพิ่นก่อนสิกลับไปทำงานอยู่กทมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าตอนถ่ายคลิปบ่ได้เว้าบ่ได้หยัง <laughs> ก็เลยมาพากย์เสียงใส่แทนเอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
มาเกียรติให้ผมลูกเต้า
ว่าแม่
แม่
บ่แล้วอื้อแต่อื้อก็มือเว้าสิล่ะจากปากเฮาน่ะ
ลูกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เมือง
เว้าโลดเว้าพร้อมกันโลดเว้าอีหยังก็ได้เว้าดังๆแม่เขาบ่ได้ยินแล้วหูตึง
เจตนาก็ดีเพราะว่าลูกเต้าก็บ่ฮู้ว่าบาปบุญ
เฮ้ยบัดล้ำไปล้ำมันก็ล้ำในจิตนี่
ในจิตแล้วฟังขอขมาลาโทษให้แม่อโหสิกรรมให้
อ่ะให้ลูกเอาจับ
ไปเอา
โอ้ไม่ยังนี่แม่ว่ามาไปนี่เอาโหสิกรรมให้ลูกเด้อ
เอาว่าได้ไหมในเออนั่นยังพี่เออนั่น
แน่
เออเอาสิกรรมให้ลูกแม่
มันยาอันนี้มันเป็นไป
และสิบ่ให้
อาทิตย์นั่นแล้วแล้วมันว่าไป
ไปยืนบนเสื้อหั่น
อย่าเฝ้าเด้คนหาเงินหาคำแล้วมันมานบักหมอลำบักหมอแค้นคือกันผู้คนลูกเจ็ดคนเอาผู้ชายผู้หญิงอีกผู้เดียวนี่แหละ
แล้วก็ล้านบัดนี้
ล้านอีกคนสามสี่คน
ลูกสะใภ้ลูกเคย
เบิดนั่นแหละอืมเฮือนนี่
เคยให้
มี
โอ้ยจังเลยนี่
ลื่นแม่และอะไรก็ดีแม่ว่าเขาแล้วเขายา
เออ
เนี่ยลื่นเขาเกินไปเหลือกันคือกันมันทุกคนนั่นละเออแม่มีเขากลับมาเวนดอกมีเขาลูกลูกยาก
ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองเด้อในหน้าที่การงานก็ได้
อยู่นั่งกับเบิ่งแย่งแม่ว่าเขาแล้ว
กิน ยังก็ได้ อืม
มีเขาเกินไปอีก
อืม
อันนี้คือกันนี่นี่แม่นั่นหนักใจแต่อันนี้ละ
เอาจักบาท
แม่บ่รู้จัก
สา
เอา
บ่ให้มีเวรกรรมดอก
จมที่อื่นก็ได้
ชื่ออันนั้นแหละเราชื่อยังไงชื่อฮันเน่
ชื่อยังคุณจ้าคนชื่อเจ้าของแล้ว
เอา
ชื่อยังไผ
เอาอันนั้นมาเลย
จัก เองหวยไว้ได้จะลืมชื่อตัวเองเลยคุณน้อย นักเติมได้ลืมชื่อ
เอากระซ้ำที่มาห้อง ล้างมือ
เช้าอันนี้ก็ดีเช้า
รดน้ำ
แล้วเอาเอาคันมันมาไว้
เออเดี๋ยวใช่เลย
เออ
เอาเอาคันเพิ่นมาปาไว้ข้างๆนี่ก็ได้เขาจะเอาคันเอา อ่างอันนั้น
ให้แม่ชิดใส่โลด
อันคันล่าสีแพงดีได้บ่ได้ยากได้ สิเลย
เออไม่แห้งว่า
เอาไปไกลๆเลย
ชิดไปแน่ทั้งคุณนะคุณทั้งคุณทั้ง มาเห็นเห็นอย่าง
หลานเบิ่งแยง แยงไม่เท่าเดียวนี่
พูดไปพูด โอ้ ไปอีกไปอีก ไปไกลๆ ไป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 
เครียดแล้ว
มา
ไม่ว่าโอเค
มาพี่
ญาติแม่และเครียดเนาะ
เป็นบักทะลก
พูดพูดพูดแม่พูดพูด
มาได้
เศร้าบาดนี่
อย่า
ถึกถึกมันถึกล้างแหวนได้ถึกหน้าแหวน
งานพิธีจะมีเปียกเบิดชาติครับ
เออ